ความรู้สึกหลังดู Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury ในตอนที่ สาม โดยทั้งเรื่องนะครับประเด็นมันจะเน้นไปที่การดวลของนางเอกกับเจ้ากูเอล แต่ว่าความพีคของตอนทั้งตอนนะฮะมันเทียบไม่ได้เลยกับประโยคสุดท้ายของเจ้ากูเอลในตอนจบนะ <laughs> ซูเลต้าเมอร์คิวรีนะครับหรือน้องนางเอกของ Mobile Suit Gundam เรื่องนี้เนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าเป็นนางเอกคิวทองที่แท้จริงเลยครับ ผมอยากจะเตือนท่านผู้ชมก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยอาจจะมีการ spoil ไปบ้างนะฮะ อาจจะ spoil เยอะอยู่พอสมควรนะ ฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ย ผมว่าไปดูก่อนก็ได้นะครับ แต่ผมจะพยายามเลี่ยงการ spoil ให้มากที่สุด จะพยายามพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจในตอนนี้ ใครที่มาดูแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TimePlay Gatling กับผมคุณอานนท์ฮะ แล้ววันนี้เราอยู่กับความรู้สึกหลังดู Gundam The Witch from Mercury ตอนที่ สาม นะครับ <laughs> หลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่า Mobile Suit Gundam เรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นสงครามทางเขาเรียกว่าธุรกิจ หรือว่าจะเหมือนการ์ตูนต่างโลกอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยพอผมได้ดูเข้าแล้วนะฮะในตอนที่สามเนี่ยไอ้ที่ว่ามันเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ผมว่านะฮะในส่วนของเนื้อเรื่อง Mobile Suit Gundam ภาคนี้เนี่ยมันเหมือนกับเกมจีบหนุ่มมากกว่า ซึ่งถามว่ามันจะจีบหนุ่มยังไงนะครับ ผมก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปรับชมในส่วนของเนื้อหาในตอนที่สาม บอกเลยว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมมากๆเลยครับ ซึ่งในส่วนของตอนนี้นะครับบอกได้เลยว่าไม่มีฉากหลังเครดิตแบบตอนที่แล้วนะฮะ ซึ่งในฉากหลังเครดิตตอนที่แล้วเนี่ยมันก็ได้มีการทำให้เราเห็นในส่วนของ Mobile Suit ชื่อว่าดารินบัลเดนะฮะหรือดารินบัลเดอะไรสักอย่างเป็น Mobile Suit สีแดงของกูเอลนะครับและในตอนนี้เนี่ยใน episode ที่สามเนี่ยเราก็จะได้เห็นถึงความสามารถนะครับแล้วก็สมรรถนะโดยรวมของหุ่นตัวนี้อย่างชัดๆเลย ถือว่าเป็น Mobile Suit ที่ค่อนข้างดีนะครับมีระบบที่ช่วยเหลือนักบินด้วยนะฮะในส่วนหนึ่งถ้าใช้ในการรบจริงเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น Mobile Suit ที่น่ากลัวตัวหนึ่งเลย ซึ่งในเรื่องของฟังก์ชันนะฮะอันนี้อาจจะต้องมีการ spoil นิดนึง เจ้าตัวนี้นะฮะก็จะมีรูปแบบการโจมตีคล้ายๆกับในส่วนของ Aerial Gundam ครับแต่ว่าจะมีอาวุธที่ไม่ได้รุนแรงแล้วก็เยอะขนาดนั้น แต่ความพิเศษคือ part ที่หลังนะแพ็คของเขาเนี่ยเมื่อมีการถอดออกมาใช้แล้วเนี่ยรู้สึกจะสามารถเอามาเพื่อทำการประกอบเป็น part ซ่อมแซมให้กับตัวหุ่นได้ด้วยนะครับคล้ายๆกับ Hulkbuster ใน Age of Ultron หรือเปล่า ซึ่งระบบนี้นะก็ทำให้เจ้าดารินบันเด้เนี่ยสามารถโชว์ skill การปะทะที่เหนือชั้นกับ Aerial ได้นานมากขึ้นนั่นเอง และโดยรวมเนี่ยระบบมันก็จะเท่านี้ แล้วก็จะมีระบบของ เอ ไอ ในการช่วยสู้ด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะ spoil มากเกินไป ผมก็จะไม่พูดต่อละ ในส่วนของประเด็นชายหน้ากากนะฮะ เอาจริงๆเนี่ยหลายคนใน episode ที่แล้วเนี่ยก็ได้มีการติงผมมานะว่าพี่มันบาลากักอย่างนั้นมันจะเป็นชายได้ยังไงนะ เอาจริงๆเนี่ยมันก็เป็นแม่นางเอกนั่นแหละครับดูก็รู้แล้วนะฮะ แต่ว่าจริงๆผมก็ไม่อยากจะ spoil อะไรมาก ซึ่งในฉากของ episode นี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นฉากที่ทั้งตัวของน้องซูเลต้าเนี่ยคุยกับคุณแม่ด้วยนะครับ ก็ชัดเจนนะครับว่าชายหน้ากากเนี่ยมันเป็นใครกันแน่ไม่ต้องเดาต่อละ ในส่วนของการดวลนะครับ เราจะได้เห็น detail ในการดวลมากขึ้น มันไม่ใช่แค่ว่ามาท้าตีท้าต่อยกันแล้วก็จบไป แต่มันจะต้องมีการเข้าสภาโรงเรียนเข้านู่นเข้านี่นะครับ มีพิธีการสาบานตนนะครับ แล้วก็มีการเขาเรียกว่าเอาสิ่งของมาเป็นพยานมาเป็นตาชั่งในการแลกเปลี่ยนกัน ว่ามีการดวลกันจบแล้วเนี่ยจะมีการแลกเปลี่ยนอะไรกันครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเออมันดูเป็นการดวลที่จริงจังมากๆครับ อีกประเด็นหนึ่งเป็นประเด็นใหญ่สุดๆเลยนะฮะ ก็จะเป็นส่วนของการดวลนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการดวลของ The Witch from Mercury เนี่ยมันจะไม่ได้โหดดิบเถื่อนเหมือนการดวลใน Mobile Suit Gundam Iron Blood Orphan ซึ่งการดวลของ Iron Blood เราก็รู้นะฮะว่าวิ่งเข้าไปต่อยกันใครตายก็จบ แต่ในภาคนี้นะฮะนอกจากการที่มันจะมีกฎการดวลแค่ฟันเขาแล้วก็จะมีการจบกันไป มันก็ยังมีในส่วนของ Black Up ของผู้ดวลด้วยนะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะให้เราเห็นถึงว่ามันไม่ใช่สงครามแบบแท้ๆอะฮะ แต่ว่ามันมีความเป็นทุนนิยมความเป็นผู้มีอิทธิพลเข้ามาแจมด้วย ซึ่งตรงนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะเห็นใจน้องซูเลต้ามากๆ แต่ว่าด้วยความเทพของน้องซูเลต้าแล้วก็ความช่วยเหลือจากน้องหัวขาวนะครับ แล้วก็ตัวละครที่เป็นเหมือนกับสักขีพยานในการดวลอย่างเอรันนะฮะ เจ้าเอรันเคเลส ตัวละครที่ชอบน้องนางเอกนั่นแหละ ก็ทำให้สามารถพลิกสถานการณ์มาได้ ก็อย่างที่เราก็น่าจะเดาออกเพราะมันเพิ่งตอนที่สาม และถ้ามีการดวลกันจริงๆนางเอกก็น่าจะต้องชนะอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายอะไร และอีกประเด็นหนึ่งนะฮะ น่าจะเป็นประเด็นสุดท้ายละในส่วนของอาวุธนะฮะ อาวุธบีม อาวุธบีมใน Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury เนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ แต่ว่าจุดอ่อนค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆนะครับ นั่นก็คือแพ้ความเย็นนะฮะ หรือของเหลว ถ้าเราจะได้ดูกัน ซึ่งมันจะแตกต่างจาก Mobile Suit Gundam เรื่องอื่นๆนะครับ บางเรื่องเนี่ยยิงบีมกันในน้ำแบบชิลๆเลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของเรื่องนี้เนี่ยแค่แบบไม่ถึงกับจมน้ำอะฮะ แค่แบบโดนนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ดับแล้วนะครับ เหมือนกับเป็นกระสุนความร้อนที่แบบดับง่ายด้วยแบบความเย็นอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันรู้สึกว่ามันดับง่ายเกินไปหรือเปล่านะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury ในตอนนี้นะครับ เนื้อหามันจะอยู่กับการดวล ดวล ดวล ดวลเลยฮะ แต่ว่ามันจะมาพีคที่ประโยคสุดท้ายของเจ้ากูเอลนะครับ เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ไปดูนะครับ บอกได้เลยว่าพีคมาก นางเอกของเราเนี่ยคิวทองมากๆเลยครับ แล้วก็ในส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามันเริ่มจะเหมือนเกมจีบหนุ่มขึ้นไปทุกทีแล้วครับ และส่วนความน่ารักของน้องนางเอกเนี่ยบอกได้เลยว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเริ่มหลงรักแล้วก็ชอบตัวละครตัวนี้กันแล้วกับเจ้าน้องซูเลต้า สำหรับวันนี้นะความรู้สึกหลังดู episode ที่สามก็จะประมาณนี้ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ มันก็พีคในแบบของมันนะครับ ค่อนข้างที่จะแบบจิกหมอนหน่อยๆด้วย ส่วนเรื่องของความรุนแรงแล้วก็ความปวดตับเนี่ยมันก็ยังไม่มาหรอกนะฮะ แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเราก็ทำใจไว้บ้างก็ดีเหมือนกัน สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้ก่อน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ